สวัสดีครับ วันนี้พามาดูมือสอดครับผม เป็นมือสอดรางหนึ่งร้อยสามสิบชักเจ็ดสิบห้า เหมือนเดิมครับสเปคเดิม ปลายไล่เบานะครับผม รางตัวนี้ก็จะเป็นรางสีไทเทเนียมนะครับ ท้ายไม้สัก น้ำหนักอยู่ที่ สองประมาณ สองจุดสี่ ครับ สองจุดสาม สองจุดสี่ นะไม่เกิน ท้ายไม้สักครับผม สีรางก็จะเป็นสีไทเทเนียมนะครับ ประมาณนี้ครับผม ใส่ยางก็สองคู่นะครับ สามารถใส่ได้สองคู่ครับยางเสริมอีกคู่หนึ่ง ถ้าเป็นไม้ประดู่ก็จะอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ก็จะเป็นไม้สักครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับ บริการเก็บเงินปลายทางครับผม ประมาณนี้ ไม้สักก็จะมี สามพันสามร้อย นะครับ มีกำคอกำคอคานเหวี่ยงกำคอร่องนิ้วนะครับ แล้วก็ มือสอด ตัวนี้ครับ โอเค ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ